กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยป๊าด้วยนะคะพอรีบไปด่านต่อ สี่เรียบร้อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป๊าป๊ามาแล้วค่ะ
หนูไปด่านต่อไปแล้วรีบรัวๆ
อ้าว ป๊าป๊าถือ ป๊าป๊าถือไม้มาทำอะไรเนี่ย
เออตาย ป๊าป๊า
อ้าว
โอ้โห
โอ้ my god
มันยืดหดยืด อธิบายเกม
อ๋ออธิบายเกมว่าไงคะ
ก็คือเกมนี้
มันสามารถยืดหดยืดหดได้
ยืดหดไหมแต่หนูไปไกลมากแล้วหนูไม่สามารถอยู่กับป๊าป๊าได้แล้ว
ยืดหดอ๋อ ป๊าเรียกว่าเล่นกันเป็นทีมสิโอ้โหป๊าเล่นไม่เป็นเลย
จะบอกเราบอกเลยว่าป๊าป๊าพี่ขอออกเกมมาเข้าใหม่
อ๋อ
เพราะพี่จะเป็นคนสอนป๊าป๊า นี่ต้องเหนื่อยกันอีกเลย
ถ้าป๊าป๊าก็ลากยาวๆสินะ
แปลว่ารีบ
โอ้โหป๊าป๊าล่วงสามรอบรวดเลยค่ะ
โอเครีบต้องสอน ป๊าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบด้วยรีบด้วยรอรีก่อน
อ๋อป๊าป๊าติดป๊าป๊าติด
ป๊าป๊ารอ
เฮ้ยป๊าป๊าได้แล้วดิโอ้โหโอ้โหป๊าป๊าได้แล้วโอ้
รอรีก่อนเอาคนเต็ม
ยป๊าป๊ายิงซ้ายยิงขวาด้วย
ป๊าคนเต็ม
มีตามเข้ามาเลย
ป๊าคนเต็ม
มีตามเข้ามาเลยป๊าป๊าออกไป
ป๊าป๊าออกใหม่ ป๊าป๊าต้องออก ออก
เรียบร้อยป๊าป๊าลงสู่แล้วครับ
ออกแล้วเข้าใหม่สิ
ป๊าป๊าออกนี้ก็จะเข้าได้ป๊าป๊าเข้าได้สิ
ป๊าป๊าเข้าได้
ได้โอเคยี่สิบ
ป๊าป๊าออก
ป๊าป๊าเข้ามาแล้ว
จะไม่คือ
ใครเข้ามา อันนี้กดออกมาก่อน
ป๊าป๊ารอรีก่อน
แบบ ปุ๊บจูปุ๊บจู
รอรีก่อน ป๊าป๊าออกแล้วเข้าใหม่
ที่ไหน เดี๋ยวป๊าเดี๋ยวเราไปเจอที่นี่นะ ป๊าป๊าออกไปได้
เข้าได้
ได้กันนี่มาเข้าไปมา
ทำเรียกเข้าไม่ได้
นี่เข้ามา ทีนี้กดออก
ออกเข้า นี่เข้าได้ป๊าป๊าก็ เข้าได้
ครับเราก็เข้าได้เราเจอกันยังเราเจอกันแล้วนะ นี่ลงมา ป๊าป๊าอยู่ข้างล่างนี่ลงมา
เอ้า เอ้าฮะ
ป๊าป๊าอยู่ข้างล่างลิลลี่ถลายลงมาดิป๊าป๊าอยู่ด่านถัดไปลิลลี่ลิลลี่ถลายลงมาป๊าอยู่รออยู่ตรงนี้
เอ้าพวกเราไม่ได้อยู่ด่านเดียวกันเหรอ
เราอยู่ด่านเดียวกันป๊าเห็นชื่อลิลลี่อยู่ แต่ลี่อยู่ข้างบน
เอาจริง
อ๋อมัน save มัน save ไว้ลิลลี่อยู่ด่านต่อไปแน่เลยลิลลี่ไปสามด่านยัง
ไปตั้งนานแล้ว
งั้นมัน save ไว้
เอาจริง
เอ๊ะ ลิลลี่ลี่ตรงไหนเนี่ย นี่คืออันที่สองเลยอันที่สาม ให้ป๊าป๊าลงไปข้างล่างนะ หรือหรือลี่อยู่บน
นี่อยู่ข้างบนป้าขึ้นไปเลย
ลี่ลงมา
ไม่เอานี่จะไปด่านต่อไปแล้วนะเนี่ย
ลี่ลงมาไปนี่นะ
ก็ได้ยอมลงไปก็ได้
อ่ะลี่ร่วงใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
เอาไม่ใช่แล้วลี่อยู่ก่อนหน้าป๊าไปด่านต่อไปแล้ว
ก็ป้าไม่ยอมไปเองที่ต้องผ่าน
เราไม่ได้ป๊าไปอยู่
เซ็งเลยเองไม่ต้องค่ะ
เอ้ยโอ้รีบป๊าป๊าเจอไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ
ไปอะไร
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ฉันต้องกลับมาหากีอีก
เออไปแล้วไปแล้วป๊าป๊าผ่านฉลุยเนี่ยด้วยมัดสมองของป๊าป๊าอย่างสุดยอด
ป๊าป๊าเร็วเร็วเร็ว
เวอร์หนึ่งลิลลี่ลิลลี่ไปเวอร์ไหนแล้วอะ นี่ป๊าเจอแล้วลิลลี่อยู่ตรงนี้แน่เลยป๊าว่า
ที่ผ่านไปแล้ว อันที่แต่งตัวเหรอ
มีที่แต่งตัวด้วยเหรอ
ป้าอย่าเพิ่ง
ป๊าแต่งตัวเป็นชุดแบบ
แจ็คเป็นขาบอย
แจ๊คเป็นคาวบอยลิลลี่อยู่ข้างล่างเหรอ
เดี๋ยวขบวน
เอ้าลิลลี่ต้องอยู่ข้างล่างนี่สิป๊าป๊าจะได้ลงไปหาใช่ไหม ลิลลี่อยู่ด่านนี้ยังลิลลี่มาเจอด่านนี้ยัง ลิลลี่มาเจอด่านนี้ยัง
เดี๋ยว
เราอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เราอยู่ที่เดียวกัน
ลิลลี่ไปก่อนป๊าลิลลี่อยู่ stage อะไร
ถ้าเตะ
เนี่ยยี่สิบเอ็ดโอ้ป๊าป๊ายังศูนย์อยู่เลยอ่ะ
โอ้ยป้าเร็วสิ
ป๊าป๊ามาตามไป
ทำไมมันเต็มร้อย อ๋อมันต้องให้ทีละนิดทีละหน่อย
เดี๋ยว ป๊าป๊ารู้แหละป๊าป๊าป๊าต้องดูว่า ป๊าป๊าอยู่ด่านไหน
ก็ ป้ากระดาษทิชชู่ น้ำมันหก
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะจัดที่ช่วยลี่ก่อน ไว้ทำอะไรวะเสียงไม่เอาไม่เลยเสียงดังค่ะ เราเนี่ย
เร็วๆ ป๊าป๊าสู้ชูป๊าป๊าจู้จู้ อึ๊บเอา นี่เร็วเกิน อึ๊บ I C O C O L ซ่า
คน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 
แค่ C O C O L ป้าเร็วเร็วป๊าป๊าชู้จู้
ลิลลี่ลิลลี่เคยเดินผ่านตรงนี้ยังเนี่ย
หาไหน
ที่มันต้องหดไม้แล้วต้องเดินผ่านเนี่ย
ไหน เคย
โอ้แม่เจ้าป๊าป๊าต้องปล่อยยาวๆก่อน
ความพยายามอยู่ที่ไหน
ว้า
ป้าทำไมป้าไม่หดป้าทำไมป้าไม่กางไม้
กางไม้แล้วเนี่ย กางไม้มาสุดๆเลยใช่ไหมมัดต้องให้ อ้าวมันยาวไม่พอละ ฮึบยาวแบบสุดๆไปแล้วจ้า
เห็นไหมไม่ได้ผ่านไปแล้ว
โอ้โหเจ้าเจ้าเจ้าตกแล้ว
ไปเห็นตัวนี้ ไปเห็นตัวนี้
ตัวนี้ตรงไหน
นี่
นี่เลยโอเค let's go หมอเสียงเสียเนาะอ้าวไปใช้
อืม
โอ้โหตกหมดตกหมดตกหมด ทำไมรีบไปเร็วขนาดว่าวิ่งสั้นเลยวิ่งสั้นวิ่งสั้นปาว่อนเลย มันเจอเตรียมจุดเซจุดเซจุดเซ แล้วไปแบบยาวๆยาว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 พอไหม
ไม่พอ
พอเสอ๋อ นะสิเอ๋อ
เฮ้ย
โอ้โหเจ็ดฉิวเจ็ดฉิว
ถ้าแบบนี้ถ้าแบบแบบแบบจะหล่นไปข้างล่าง
นะคะ
ที่โจลี่
เออเออเออเราระวัง ถ่าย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 โอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุดโอ้ถ่ายถ่ายเกือบหลุดโอ้หลุดหลุดพอดี
ป้าหด
หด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  เอ๊ะหดยาวไปไหม
หดเกินหดเกิน
หดเกิน ยาวไงพอดีเลยฮึบ เรียบร้อยค่ะ โนโนขยายหน่อยหนึ่ง มาซีเกียนออก
ปิด
ว้าว
เอาเลย
โอ้ ว้าวจะได้ยัง ว้าว รถตั้งแต่ อ้าว ตั้งแต่ อ้าวไหนมองต่อไป
เอาไปไหนมาแล้วก่อน
ต้องโดดเลยนะเขาต้องโดดมานะ ขึ้นมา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 บนตั้งแต่ อ้าวเฮ้ยมันสั้นนี่นะ เดี๋ยว ตั้งแต่ อ้าวโอ้ต้องยาวกว่านี้ แต่เอายาวๆหน่อ
เอายาวที่สุดเลย
ยยาวสุดเลย อ๋อมันต้องตีโค้งใช่ไหมคะ ตั้งแต่
เฮ้ย
โอ้ยจิ๋วจิ๋วจิ๋ว
ถ้า
โอ้ลิลี่ลิลี่ตรงไหนปามาแล้วตั้งแต่ โต
ป้าดักถ้าป้าลงไปข้างล่างเนี่ยจะเจอรี่
รีบไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ไม่ต้องรอป๊าป๊า
อันนั้นน่ะ โต ตั้งแต่ ปามาอย่างรวดเร็ว
เรียกผ่านด่านพวกนี้ไปหมดแล้ว
อ๋อลี่ easy เหรอลี่เล่นก่อนป้าเหรอเนี่ยหรือลี่เล่นแป๊บเดียวผ่านไปหมดเลย
โอ้ยนี่เลยแล้วก็ผ่านไปสีเขียว
ยังโหดเลย
สีสีเขียวอีกกระโดด
กระโดดโดดแล้วไม่ขึ้นต้องหดต้องหดต้องหดเดี๋ยวเพิ่งต้องหดต้องหดต้อง ต้องหดต้องหด
มันกระตุก
อ้าว
แล้วนี่เลยทำเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนี่นี่ทำเองไง
ขยายหน่อย
ขยายขยาย
พอ
อ๋อเลื่อน
เลื่อน แล้วเจอแบบนี้
มันโดดไม่ได้
มานี่ ทำเองเลย
เอานี่โดดไม่ได้
ฉันต้องทำเองเลย
จะต้องทำเองเอาโดดโดดโดดไม่ได้
มาได้เลย
นี่โดดไปหรอ
กดอะไรนะกดอะไรนะ
กด W เดินหน้ากด space bar โดด วันนี้ป้าไปให้
มันไม่
นี่โดดไม่ได้หรอก
ไม่รู้ เออเห็นแบบนี้ใช่ไหมเห็นแบบนี้ใช่ไหม
ได้ โดดไปขึ้น มาปากเข้าใจแล้วมานี่
ทำไมรีบผ่า
มานี่มานี่
ดูเดี๋ยวเร็ว
มาเข้าใจแล้ว
จริงๆว่าเราต้องหกจะเล่นถูกไปกัน อิฟ อีอย่างเนี่ย
มันต้องหดมันต้องหด
ทุกคน ป๊าป๊ากดหัว จะเดินตามน้องที่ผ่าน
อ๋อมันต้องมาอยู่ตรงนี้มันต้องมาอยู่ตรงนี้
เป็น แป๊บ จะต้องกระแปะพอ ปึ๊บ ปึ๊บกระโดด ปึ๊บ ปึ๊บ
ถ้าทำ spacebar ใช้ไม่ได้ค่ะ
ไม่มี โอ้ย
ก็ใช้ได้นี่ เอาได้แล้วได้แล้วรีดได้แล้ว
ป้าเร็ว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 
เฮ้ยมันกระโดดขึ้นไม่ได้นะไม่รู้
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้มัน
อ๋อรีรู้แล้วให้มันจบสิ้นเรื่อง
ไม่ไม่ไม่มันบั๊กมันบั๊กเดี๋ยวมันกระโดดไม่ได้ปรับปรับปรับแล้วกระโดดไม่ได้
เอ้า
เห็นไหมพอลงพอลงมามันกระโดดไม่ได้ ต้องมี set factor อะไรบ้างบ้างบ้าง เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตากก็ตาก็เป็นตัวเดิมแสดงว่าติดพุง อ๋อติดพุง
ด้วย
กระโดดลงไปเลย ไปทางนั้นไปทางไม่ใช่ ผิดทาง
ไปทางนี้
ไม่ใช่ทางนี้ไปอีกทางหนึ่ง เอาทางนี้จริงเลย ที่ไปทางไหน
นี่รออยู่ตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลายแซงนี่มาหรือเปล่า
ไม่แซง
ดู
อ๋อนี่แซงป้ามา
อยู่ที่สิบเจ็ด
ที่อยู่ที่นี่ป้าอีกนิดเดียวลิป้าใกล้จะถึงลีเฮ้ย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  ไม่แซงดิอ่ะ สู้ชาแซ่บันนัญญาหี มันรีอยู่ดังนั้น
โอ้โห มาที่ไหนมาที่ไหน
ใส่ บ้านเราจะหลับไหม
มาที่ไหนมาที่ไหนมาที่ไหน คุณพี่
ฉลามจะงับจุดขุมฉัน ป้า นี่โหดไม้เดียวนี่เทพ
มีหัวไม้เดียว
ใช่นี่เทพ
เทพเกินไปแล้ว ฉลาด ตอนนี้จะมาทำสัญญา
ใช่
เราแข่งกันแล้ว
เฮ้ยไอ้ป้าหยุดก่อนซับซับซับ
ซิงวินี
ป้า ไม่งั้นหนูบอกป้าบอกป้า
มาแล้วมาแล้วไปรออยู่
แล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน แล้วโดนกันเลย
มาปัดกันเลย
อ้า
มายังมายัง
ใส่หัวเอง อะไรฉันโปรจะอืม ทุกคนติดบั๊กป๊าป๊าติดบั๊ก ไม่ต้องเส้นก็ได้ค่ะ อะไร เล่นอะไร เขาจะยิงปืนใส่เรา ไอ้ตรงนั้นตรงนั้นป้าเราเรียกก่อนด้วยนะป้าอยู่กันเลย
หมายาวด้วยหมายาว
อยู่กันอยู่กันอยู่ปะอันนี้ไม่รู้ป้าหนูเป็นสีเขียวป้าเป็นสีแดง ไอ้เด็ก นี่ ทำไม อะ เออเออเออ พวกเราแพ้
โดนโดนลูกสีแดง
เดี๋ยวสีแดงก็คือ
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
จบชีวิต อะไร
โอ้ยตุ๊กยาว
คือเราใช้ยาตลอดเลยป้านี่หรอคะ
เฮ้ยโอ้ยลูกปลาล่วง อุ้ยปลาล่วงสองครั้งรวด เฮ้ยมาแล้ว
วันนี้จะพา ป้าป้าชู้ชู้
ปลามาแล้วปลามาแบบล่วงสองครั้งรวดมาแล้วค่ะ ไป เรายาวสุดตลอดเลยนะ
รีบช่วยด้วยรีบช่วยด้วย
อ๋อต้องเป็นแบบสั้นต้องเป็นแบบสั้นเล่นต้องเป็นแบบสั้น
ไม่ต้องแบบฉันก็ได้ถ้าแบบยาวก็ตามใจตัวเองจ้ะ ป้าช่วยด้วยที่ติดปะ
นั่นไงลี่ยาวเกิน ว้าวซิงโอ้โหลี่ลี่ไปแบบยาวเลยซิงไม่มีโลมันโหน
แบบข้างเดียวอ่ะ
มันโหนแบบข้างเดียวด้วยอย่างเท่เลย
นี่ติดบ้างนี่ไม่รู้นี่ไม่รู้เรื่อง
ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว
อะไร อะไร
โอ้ยล่วงล่วงล่วง
สามสิบสามบวก สามสิบสามเท่ากับอะไรป้าลิงงป้าลิงงสามสิบสามบวกสามสิบสามคืออะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ลี่โดนป่า สาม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 
สามสิบสามบวกสามเท่ากับสามสิบสามบวกสาม
บวกเลขไงคะ บวกไปเท่าไหร่
หกสิบหรือมั้ง ป้าป้าป้า
สามสิบบวกสามสิบเป็นเท่าไหร่หกสิบสิคะ หกสิบสามสิบบวกสามสิบ เจ็ดลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่
เจ็ดลบเจ็ดก็เหลือศูนย์สิ
ซิงไม่เนตซิงไม่เนต โอ้รีบไปอย่างรวดเร็ว รีบไปอย่างรวดเร็วโดนลูกตุ้มไหมโดนลูกตุ้มไหมโดนลูกตุ้มเองไหม
เอาอะไร เอียงเอา
เขาทำอะไร ไปด้วย
เจ้าแมงตุก
ไปด้วยไปด้วย
ป้ารอนี่ด้วย
ค่อยโดดดึง
ป้ารอนี่ด้วย
ปลารออยู่ปลารออยู่ ปลารออยู่บนคานนี่ไงเรารอลี่กระโดดมาค่ะมาฮิวฮิวปลาบินรอเลยเฮ้ยมา
ไฟ แมง
มันโดดมาแล้วค่ะ จะจบแล้วมั้งเนี่ยจะจบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อะไรอะไร
เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าจะจบแล้วเนี่ย
อะไรนี่คือ
ไปไปเห็นแต่ลี่ร่วงลงไป อ๋อไม่ได้ต้องรอต้องรอ
เอียง
ต้องรอให้ไม้มันเลื่อนไปอีกต้องเลื่อนไปได้ ไปเนี่ยไปเนี่ยเอา
ที่ทาง
ไปเนี่ยเอา
ใช่ใช่ด้วย
มาแล้วสุดแล้วสุดแล้วสุด แหงจะพวกแหง เข้าโค้งหมดแล้วเข้าโค้งหมดแล้ว
อะไร ก็จะสุดแล้ว
ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบแล้ว
ก็จะถ้าจบ อะไรยังฝืด
แหงแสงแสงสิครับแสงสิครับ
ทำไม เฮ้ยยังฝืดอะ
แสงสิครับแสงสิครับงั้นต้องแหงแสงสิครับแสงสิครับจะจบแล้วนี่ เฮเว่นแล้วเอ้ยไม่เอา
ถ้าได้กระทืบเท้าเลย
จะตืบเท้าไม่ได้ค่ะนี่
แม่จะตีตั้งแต่เมื่อเย็นเลยนะ
เอาตีตีเลยตีเลยลิลลี่ใจไม่ดี
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นจะตัดคลิปนี้ออก
อะไรนี่ออกทำไมกัน ไม่เอาค่ะเอา
เอา
ฟ้าติดบั๊ก
เอาป้า เอาป้า
รีบมายัง
เมื่อกี้
ติดบั๊ก
ป้าเดินพื้นได้เดินพื้นได้
เออไม้ไม้ยาวเกินไป นี่ฟ้าติดบั๊ก เอออ๋อต้องไม้ไม้สั้นๆรีต้องไม้สั้นๆถึงจะไปได้ โอ้ยโอ้ไม่ได้มันต้องกระโดดมันต้องกระโดด มันต้องกระโดดต้องมันมันต้องยาวยาวยาวสักนิดหนึ่งแล้วพอขึ้นไปถึงเมฆก็ต้องกระโดด
เออ
เอาฟ้าไปไม่ได้ติดบั๊ก
อ๋อ
อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ตาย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 โอ้รีบไปอย่างเร็ว
ไม่ใช่ไฟ
ไปไหน
บ้านเรานี่ด้วย
โอ้โหฟ้าล่วงไปอย่างยาว นี่เอาไม้แบบยาว เอาไม้แบบยาวสุดไปยัง
ป๊าป๊ารอลี่ด้วย
ฟ้ามาแล้วเนี่ยแต่ตะได้ตะได้ตะ
ป๊าป๊ารอลี่ด้วย
พี่อยู่ข้างหน้าป๋าจะมารออะไร
อะไร
พี่อยู่ข้างหน้าป๋า
อะไรมองมาข้างล่างสิ
มองมาข้างล่างใครปีนขึ้นมา
นี่นี่
เฮ้ยโอ้ล่วงเลย
เจ๊
อยู่ตรงไหนเนี่ย
จะอยู่ไหน
ไปทางไหนวะเนี่ย ต้องปีนอ่ะ
ฮัลโหลไฟ
โจดจุด save แตกอะไร
มันลายตามากเลย
อ๋อที่นี่ ที่นี่
ว่าโคตรนายนี่นะตัวฉลาดงานจริง
โอ้ยปีน เรียบร้อย ไม่จะจบแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม
อะไรยังไม่จบเลยที่ผ่านอะต่อ ที่เดี๋ยวไม่เลยจะจบเฮ้ยนี่จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
นี่จบ วันลิงจะตีโถ
จบไปแค่ตี
อายอกอายอกยอก เฮ้ยมาแต่งตัว ได้
นี่เจอฉลามยัง
เจอตั้งนานด้วย
เจอฉลาม
โอเครีบจะแต่งอวตารต่อนะเออ
นี่จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ไปไหนไม่ว่า
ใช่อันนั้นแหละขึ้นมา ไอ้ชัยโยป้าพับพาสอง เดี๋ยวนี้แปลงร่างด้วย เฮ้ยมีคนแปลงร่างเป็นเล่ ป้าจัดการเป็น แสดงว่าต้อง ตัว หา เขาว่า นี่จะนั่งบ้าง ไว้ตัวแล้ว อาริโต ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูกับ ป๊าป๊าอยู่ไหน ป้าถ่ายป้าปิดคลิปด้วยกันปิดคลิปด้วยกันด้วยกันแต่งละ เฮ้ยป้าจัดการคนที่ไม่ใช่ตัวลีสิ มันมีของขวัญอยู่นี่ ป้าพาสองมีด้วย นี่ไงข้างหลัง ป้าป้า เราขอไปเช็คคู่ก่อน
สวัสดีค่ะ